ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับฮะเข้าสู่ Channel LASER S นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการคอมโบนะครับซึ่ง หลายๆคลิปนะครับผมก่อนหน้าเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่มีคอมโบที่มันตายตัวหรือไม่แต่อย่างใดนะครับเพราะว่า ทุกการเล่นของผมเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะบางทีจะใช้คอมโบนี้แต่ skill นี้มันติด cooldown อะไรอย่างนี้นะครับแต่ ถามว่าผมมีคอมโบที่มันตายตัวไหมผมมีนะครับเป็นคอมโบที่ผมใช้ถ้า skill มันไม่ติด cooldown นะฮะโอเคก่อนอื่นนะครับผมจะให้ดู add-on ที่ผมใส่ก่อนนะครับ add-on ที่ผมใส่เนี่ยมันเป็น add-on เซตฟาร์มมอนนะครับ ก็คือผมจะ เอาใส่กับท่าพายุเดือดนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับผมแล้วก็ ลด MP FP BP นะครับผมของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะฮะ ดาบทะลวงนะครับผมเพิ่มเป็นอัตรา critical นะครับผม 20% นะฮะ เพิ่มอัตรา critical 20% แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีเนี่ย 7% นะครับ แล้วก็ดอกไม้ผีบานนะครับผมเพิ่มความเร็วโจมตี 7% เหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันทับกันหรือเปล่านะครับ แต่ก็ใส่มางั้นๆแหละนะฮะ ไม่ได้อะไรมากนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนไหวไป 7% นะฮะ โอเค อันต่อมานะครับผมนั่นก็คือนักรบตาบอด นี่ฮะ อันนี้ผมก็ใส่เป็นความเร็วโจมตี 7% เหมือนกันเพราะว่า เอางี้ ผมจะบอก ผมไม่แน่ใจนะว่า add-on เนี่ยมันจะทับกันหรือเปล่าเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะฮะ บางที ไม่ใช่บางทีดิต้องบอกว่าส่วนมากเลย ผมเนี่ยเป็นคนที่ต้องการความเร็วในการโจมตีเพราะว่า บางทีผมใช้ skill นี้บ่อย skill นี้บ่อย แล้วก็ใช้ skill นี้บ่อยเนี่ยพวกเนี้ยผมใช้บ่อย ผมก็เลยจะบางทีมันหมดภายในเนี่ย5วิอย่างเงี้ยอันนี้หมดภายใน5วิอันนี้ก็หมดภายใน5วิอันนี้ก็หมดภายใน5วินะครับผมก็ เอามาต่อกันก็ได้นะยังไงก็กดบ่อยนะครับผมก็จะมี buff ความเร็วโจมตีเพราะผมกดบ่อยนะฮะ ต่อไปดาบลมสลาตันนะครับผมใส่เป็นพลังโจมตี PVP นะครับเพิ่มเป็น5วิแล้วก็ความเร็วโจมตีเหมือนเดิมนะครับเป็น 10% แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันตีเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ add-on สุดท้ายครับผมเป็นของ skill ทุบปฐพีครับ เพิ่มโจมตี monster 20% นะครับผมแล้วก็อัตรา critical อีก 20% กันนะครับ เพราะว่า สาเหตุที่มายัดท่านี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ท่าทุบปฐพีของมูซาเนี่ยมันเป็นCC นะครับผมเป็น CC สลบนะครับแถมเป็น front guard ด้วยนะครับผมก็เลยใส่มาเลยแล้วกัน โอเคต่อไป พูดถึงเรื่องวิธีของการคอมโบนะครับโอเค พูดถึงวิธีการ combo นะครับวิธีการ combo ของผมเนี่ยผมจะเริ่มจากการทำ CC ก่อน นะครับ CC เนี่ยที่ผมจะใช้ต่อเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2-3 skill ได้นะครับ อย่างเช่น CC แรกของผมเนี่ยผมจะตั้ง front ใช่ไหม บางที CC ผมก็คือท่านี้บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ CC ต่อไปของผมก็คือ S คลิกซ้าย อย่างนี้ บางทีก็จะเป็น W คลิกซ้าย Space Bar อย่างเงี้ย เห็นไหมอ๋อ buff ไม่ทับกันด้วยนะครับโอเค นะผมจะต่อละ บางทีเนี่ยวิธีการต่อ CC ของผมก็คือS คลิกซ้ายก่อนแล้วผมจะ dash มาด้านหลังนี้ใช่ไหม แล้วผมก็จะ SE คลิกซ้ายอย่างนี้ นะครับ เพื่อให้ล้มนะครับ โอเคนะ combo ที่ผมใช้เนี่ยที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันไม่มีตายตัว ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่า สถานการณ์นี้ควรจะใช้ skill อะไรดีนะครับแต่สำหรับผมคือ skill ไหนไม่ cooldown ผมจะงัด skill นั้นออกมานะครับผมขออธิบายเรื่อง skill ก่อนเรื่อง debuff เรื่องอะไรนี้ก่อน นะครับ โอเค debuff ที่ผมใช้ส่วนมากนะครับผมก็จะเป็น S space bar นะครับผมหรือ S shift ก็ได้นะฮะ shift S นั่นแหละเนี่ย อันนี้เป็น buff slow นะครับผม เนี่ยนะฮะติด buff slow นี่ฮะ อันนี้จะ slow ผู้เล่นไปประมาณ 50% นะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีนะฮะ แล้วที่ผมใช้อีกก็มีลดเกราะครับผม Shift W คลิกซ้าย แถมเป็นสลบด้วยนะครับผม จังหวะของ CC สลบเนี่ย ผมจะบอกว่าไงดี ผมบอกไม่ถูกเอาเป็นว่า ผมจะหยุดภาพให้ดูแล้วกันนะครับไม่หยุดภาพผมเรียกว่า slow ให้ดูนะครับ จังหวะที่ เนี่ยจังหวะที่มันกระโดดหันฟันอย่างเงี้ย มันคือจังหวะที่ทำ CC สลบนะครับซึ่งอยู่ที่ว่าจะใช้ติดหรือไม่ติดอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช้ไม่ค่อยติดเหมือนกันแต่สิ่งที่ผมจะเอาจาก skill นี้ก็คือ CC ครับผม มันเป็น CC ล้มนะครับผม ต่อ อันนี้ผมแนะนำนะอันนี้เวลาหมดจนต่อจริงนะครับแต่ combo ที่ผมใช้จริงก็คือ ทำ stun ด้วย S คลิกซ้าย แล้วผมก็จะหันเมาส์มาอย่างนี้ ใช่ไหมฮะแล้วผมก็จะ มานี่ปุ๊บ แล้วผมก็จะ SE แล้วคลิกซ้าย พอคลิกซ้ายเสร็จผมทำยังไงต่อ ผมจะกด ดอกไม้พิบาล แล้วผมก็จะ S Shift แล้วก็ S แล้วก็สแปมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ Shift Q คลิกซ้ายคลิกขวา แบบนี้ครับที่ผมใช้นะครับ อ่ะ เอาใหม่ S คลิกซ้ายปึ๊บ นะครับผม S คลิกซ้ายเสร็จ และถอยหลัง SE คลิกซ้าย SE คลิกซ้ายเสร็จปล่อยดอกไม้ผลิบาน S Shift ปึ๊บเอ้ย Shift S ดอกไม้ผลิบาน Shift Q คลิกซ้ายคลิกขวา โอเคนะจำกันได้เนาะทำอีกรอบ S คลิกซ้ายได้กลับหลัง SE คลิกซ้าย ขอโทษครับผมหลงคอมโบ ไป S คลิกซ้ายแดชมาข้างหลัง SE คลิกซ้ายดอกไม้ผลิบาน Shift S ดอกไม้ผลิบาน Shift Q คลิกซ้ายคลิกขวา อันนี้ ต้องใช้ความเคยชินนิดนึงเพราะว่า ผมเองก็ไปเทรดทะเลจนผมลืมความเคยชินตัวเองไปแล้วเพราะปกติผมจะกดได้แบบ มันจะค่อนข้างกดติดมือ กดได้ติดมือนะครับมันก็ เป็นคอมโบที่ง่ายๆสั้นๆนะครับ เอาใหม่ นี่ครับผมจบคอมโบของผมนะครับที่ผมใช้บ่อยๆนะฮะถามว่าผมมีกี่คอมโบผมมีสักประมาณสัก 2-3 คอมโบนะครับผม แต่ว่าถ้ามาสอนในคลิปนี้ผมว่ายาวแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าผมจะสอน1คอมโบก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้ลงในคลิปหน้านะครับผม เอาใหม่ S คลิกซ้าย แล้วก็หันหลังคลิกขวา SE คลิกซ้าย ดอกไม้ผลิบานShift S ดอกไม้ผลิบาน Shift Q คลิกซ้ายคลิกขวา ที่จริงเนี่ยถ้า อะไรดีอ่ะผมเขาเรียกว่าท่าอะไรนะ แป๊บนะผมลืมชื่อ พายุเดือดเนี่ยปกติ จะกดคลิกซ้ายคลิกขวาแบบนี้ ซึ่งมันเสียเวลา เพราะถ้าตรงที่มันแรงจริงๆเนี่ยมันคือการโจมตีครั้งสุดท้ายของมันนะครับนั่นก็คือตอนที่ปาดดาบเฉยๆนะครับวิธีการก็คือ Shift Q คลิกซ้ายครับผมแล้วก็คลิกขวา อันเนี้ยผมมองว่าอันเนี้ยแรง นะครับอันอื่นเนี่ยมันค่อนข้างจะช้านะฮะ ก็ลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับ ที่จริงคอมโบเนี่ยผมถึงบอกไปตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มทำคลิปผมพยายามที่จะไม่สอนคอมโบนะครับนอกจาก คอมโบ PVE ที่ผมใช้นะครับก็ มันเป็นอะไรที่แบบจะเรียกว่าตายตัวก็เรียกได้นะครับแต่สุดท้ายฟาร์มไปนานๆก็คงไม่มีใครมานั่งจำคอมโบนะครับผมส่วนเรื่องของ PVP เนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์ที่คนเจอ นะครับ แล้วแต่สถานการณ์ที่คุณเจอ ดังนั้นการที่ผมบอกคอมโบไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่ถ้าจะบอกว่า skill ที่ผมใช้เรียงเนี่ยมี skill อะไรมั่งก็ตามนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับไม่มีอะไรมากครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมขอบคุณครับ